สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า คือเก่าเนาะค่ะเนาะเดือนเพ็ญกะลุกขึ้นมาเตรียมเสบียงบุญของเดือนเพ็ญคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ เป็นวันพิเศษของเดือนเพ็ญนะคะ เพราะหยังคะ เมื่อวานเดือนเพ็ญโชคดีเนาะค่ะเนาะ โชคดีอีหลีค่ะ ถูกหวยนะคะเนาะ ว่าสิบ่เว้าเนาะคำนี้แต่ว่าก็เว้านิดนึงเดือนเพ็ญถูกหวยค่ะก็ได้หลายพอสมควรเนาะค่ะเนาะจ้ะ กะถือทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละจ้า ว่าสั่นเด้ ก็อยากอวดเนาะนิดนึงเนาะ <laughs> อุ้ยคนก็ยังว่าคนโชคดีก็ยังว่าพะนะ <laughs> จ้ะ ก็เสบียงบุญในมือวันจันทร์ของเดือนเพ็ญนะคะ ที่เดือนเพ็ญเตรียมนะคะ กวาดก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวสิบอกว่าอีหยังเนี่ยนะคะนะ วันพิเศษจริงๆค่ะสำหรับเดือนเพ็ญว่าติ เดือนเพ็ญคนเก็บเห็ด แต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้เดือนเพ็ญเป็นเดือนเพ็ญสายบุญ เดือนเพ็ญสายกิน อีหยังประมาณนี้สิเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเห็ดมันบ่มีให้เก็บนะคะเนาะ จ้าก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้เด้อจ้าเด้อ จ้า นั่นแหละค่ะกะบ่เกินมือคือเก่าค่ะ เดือนเพ็ญกะ สิกลับไปหาคือเก่าเนาะค่ะเนาะจ้า ขออีกข้อนึงเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆค่ะ คือ ถ้าผู้ใดมีโฆษณาเขาเด้อค่ะเด้อ เดือนเพ็ญเป็นคนมักเบิ่งโฆษณาเด้อบอกไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งจ้ะเป็นคนมักเบิ่งโฆษณาเนาะค่ะเนาะ แบบว่ามีความสุขแม้เวลาอันเพื่อนๆในYouTube นะครับเวลายูทูบเบอร์เพิ่นอัน ที่ว่า ได้โฆษณาอหย่างซี้เนาะค่ะเนาะ เดือนเพ็ญมักเบิ่งค่ะมีความสุขไหมค่ะมีความสุขไปนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะจ้า นั่นแหละค่ะตามที่บอกค่ะมักเบิ่งโฆษณาเด้อค่ะเด้อมาเด้อถ้าผู้ใดอยากให้เบิ่งโฆษณาให้มาเลยจ้า นะคะ จ้านี่นะคะ เอาเนาะค่ะเนาะ เช้าวันจันทร์ที่2พฤศจิกายน2563เนาะค่ะเนาะเกือบเบาผิดเนาะค่ะเนาะ เกือบกลับไปหาเดือนตุลาอีกเนาะค่ะเนาะจ้า วันนี้คือกับข้าวคือ ไก่ทอดเอ้ยไก่ทอดขอโทษค่ะ ปลาทอดนะคะปลานิลทอดค่ะเห็นบ่คะเพื่อนๆคะ สุกใหม่ๆเลยค่ะเห็นบ่คะเพื่อนๆคะ สุกใหม่ๆสีสันสวยงามนะคะ กับปลานิลกะมื้อนี้ก็ได้งามมากคือเก่าเนาะค่ะเนาะกะมาหั่นตรงกลางออกหั่นเพราะว่าชิ้นใหญ่เดี๋ยวเพิ่นบ่กล้าพระเพิ่นบ่กล้าหยิบเนาะค่ะเนาะจ้ะ มีปลาทอดแล้วก็ต้องมีข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวเคี่ยวงูเหมือนเดิมควันห่วยห่วย ควันขึ้นเห็นไหมคะเพื่อนๆขาควันขึ้นเลยควันขึ้นห่วยห่วยเลย นะคะ ควันข้าวขึ้น น่ากินมากเลยนะคะ ใส่น้ำปลาใส่ถ้วยจักหน่อยนะคะเนาะ คือจังเดือนเพ็ญว่าใส่น้ำปลาจักหน่อย ใส่พริกป่นจักหน่อยนะคะ โอ้ยหน้าหนาวนี่นะคะเพื่อนๆขา เดือนเพ็ญบอกไว้เลยแซ่บนะคะ จุใจเลยนะคะ ค่ะ ต่อมากะ เพื่อเพิ่นสันคะแลกะคือต้องสันน้ำเนาะค่ะเนาะตัวแทนน้ำของเดือนเพ็ญก็เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ นมตาไทยเดนมาร์กรสหวานนะคะ บ้านเดือนเพ็ญเอิญอันนมงัวแดงเนาะจ้ะเนาะจ้ะเห็นป่ะจ๊ะ แซ่บแซ่บด้วยค่ะ ค่ะโฆษณาด้วยค่ะเด้อ เบิกนิดนึง <laughs> แฮนแน่นแน่นแน่นของโปรดทั้งครอบครัวของเดือนเพ็ญนะคะคุณเพื่อนขา เค้กจ้ามือนี้พิเศษนะคะเพราะมื้อวานโชคดีค่ะ เพราะว่าเค้กนี่ตรานี่นะคะ เพิ่นสิมีราคาแพงจักหน่อยนะคะเนาะ เซเว่นเค้กจ้ะ แต่ว่าบ่เป็นของเซเว่นนี่ค่ะหมายถึงว่า ร้านเพิ่นชื่อว่าเซเว่นเค้กจังซี่นะคะเนาะ มีรสช็อกโกแลต แล้วก็มีรสอันบักพร้าวรสใบเตยอิหยังนี่ค่ะแล้วก็ รสอีกอันหนึงก็คล้ายๆรสกาแฟเนาะค่ะเนาะจ้ะแซ่บเบิดเลยค่ะโอ้ยชิ้นหนึ่งกะ35 บาทเนาะค่ะเนาะโอ้แพงอยู่ค่ะ แต่ว่ากับบ่เป็นหยังเนาะค่ะวันพิเศษเนาะค่ะซื้อดูบ่ได้เนาะค่ะเนาะจ้า เห็นไหมคะสวยงามอร่ามตานะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ งามอีหลีค่ะมื้อนี้วันพิเศษก็เลยมีของราคาสูงนิดนึงเห็นไหมคะ โอ้ยอยากกวดให้เบิ่งไกลๆเห็นบ่คะ ช็อกโกแลตเยิ้มเลยนะคะ เห็นบ่คะ งามอีหลีค่ะ บอกไว้เลยว่างามนะคะ เดี๋ยวเพื่อนเปิดฝาให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆค่ะเพราะว่าเพิ่นปิดฝาไว้นะคะ เดือนเพ็ญก็เลยเปิดฝาให้เบิ่งเดี๋ยวก็เดือนเพ็ญก็ถ้าพอถ่ายคลิปแล้วก็สิปิดฝาไว้คือเก่าเนาะค่ะเนาะแล้วก็เอาไปจังหันเนาะค่ะเนาะพระ6องค์กับ6ชิ้นคือเก่าเนาะค่ะเนาะจ้า ต่อมาค่ะของประจำบ้านของเดือนเพ็ญนะคะ เดี๋ยวนะคะสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ มาจ้ะ นี่ค่ะ มะละกอค่ะ มะละกอสุกนะคะพาพายานะคะภาษาอังกฤษกับพาพายาเบอร์มีหอดภาษาอังกฤษนะคะ <laughs> จ้านี่แหละค่ะ อันของจากบ้านเดือนเพ็ญนี่แหละค่ะ ไม่มีนะคะขอโทษนะคะจบนะคะไม่มีค่ะแมงบูดนะคะแต่ว่าบ่ได้มีพิษมีภัยนะคะเพิ่นเป็นแมงมีมักแสงไฟนะคะยามกลางคืนอีหยังประมาณนี้นะคะกับบักฮุงนี่ถือกันนะว่างไว้บ่เกิน2 นาทีนะคะเต็มจืดพืชนะคะแมงมีค่ะแต่ว่าบ่เป็นพิษเป็นภัยอีหยังดอกค่ะ เห็นบ่คะ ซูมใกล้ๆหน่อยเดือนเพ็ญนี่เด้ เห็นไหมคะทั้งลูกเลยค่ะ เพราะว่าเดือนเพ็ญมีหลายหน่วยค่ะอื่นก็สิมีอีก3หน่วยนะคะ ค่ะเพราะว่า บ้านเดือนเพ็ญตอนนี้บักฮุ่งสุกแล้วจ้า จ้า นะคะเห็นไหมคะสวยงามไหมคะเพื่อนๆคะบักฮุ่งสุกจ้ามะละกอสุกนะคะ จ้าเห็นไหมคะสิ่งที่เดือนเพ็ญเตรียมในมือนี้อาจสิเว้าหลายแหน่จังหน่อยนะคะเนาะก็ควรมีความสุขเนาะค่ะเนาะก็ให้เดือนเพ็ญเว้านิดนึงอีหยังสิเนาะค่ะเนาะจ้า เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่นะคะปลากระไดงามนะคะข้าวเหนียวก็โอ้ย บออยากผากอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ก็ผากไปแล้วนะคะเนาะฟังเสียง เดือนเพ็ญผากกระไดเนาะจ้ะเนาะเบ้ยเค้กนี่ อ่อนซ่อนเค้กกับบักฮุงนะคะ เห็นปะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย อย่าลืมด้วยค่ะเด้อ เดือนเพ็ญ มักเบิ่งโฆษณาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีโฆษณาเข้ามาเลยจ้าเดือนเพ็ญเบิ่งให้ดูได้นะคะ มาสองเทียเดือนเพ็ญก็ไปสองเทียนะคะบอกไว้เลยค่ะมาสามเทียก็ไปสามเทียค่ะบ่มีเบื่อค่ะมาโลดจ้า นะคะ จ้า นี่แหละค่ะสิ่งที่เดือนเพ็ญเตรียมในมือนี้เนาะค่ะเนาะมือนี้อาจสิเว้าร้ายจักนิดขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะคะ ค่ะท้ายนี้ก็คือขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองตามที่คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้เพื่อนๆทุกคนสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนเนาะค่ะเนาะคิดอยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ให้เป็นเร็วๆเด้อจ้าเด้อ สาธุสาธุสาธุจ้า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะมันสิโดนเกินไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า